ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ เอาล่ะ เมื่อคืนนี้ มีผม ติดธุระ ไป ต่างจังหวัดนะครับ ก็ไม่มีโอกาสได้ดูหรอก แต่ว่า ก็ มาอัปเดต ผลการแข่งขันใน ช่วง ดึกๆนะครับ ก็ ทราบข่าวว่า กาตาร์เจ้าภาพ ตกรอบ อย่างไม่เป็นทางการนะครับไม่ได้ไปต่อ เพราะเมื่อคืนนี้ก็ แพ้ ให้กับ ทีมชาติ เซเนกัลไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับก็ ถามว่าเสียดายไหมก็น่าเสียดายในความเป็นเจ้าภาพนะครับแต่ไม่เป็นไรยังเหลืออีกนัดหนึ่งนะครับเพราะว่าต้องเตะให้ครบ สามนัดนะครับ และก็นัดหัวค่ำแม่ อิหร่านกลับมาจากหลุมได้ยังไงครับ เสมอกับ เวลอยู่ดีๆยิงในช่วงท้ายเกม และทดเวลาบาดเจ็บ ชนะ เวลไปนะครับสองประตูต่อศูนย์ ฟื้นมาจากหลุมนัดแรก ไปแพ้อังกฤษเละเทะมา ได้สองประตูแต่อังกฤษได้หกประตูนัดนี้ได้สองประตูได้สามแต้มนะครับ ซึ่ง <laughs> มันก็สนุกแล้วล่ะคราวนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า คู่สุดท้ายเมื่อคืนนี้อังกฤษ ดันทะลึ่ง ออกทะเล เสมอกับสหรัฐอเมริกา แบบไม่มีประตูเกิดขึ้นนะครับ <laughs> นอนชาวบ้านคนด่ากันทั่วปัตตภีนะครับหลังจากที่โชว์ฟอร์มสิงโตคำรามสุดท้ายกลายร่างกันแมวเหมียวนะครับเมื่อคืนนี้ก็ทำได้แค่เสมอกับสหรัฐอเมริกาแบ่งแต้มกันไป เอากลุ่มนี้ก็ <laughs> ยังยัง ยังไม่รู้จะออกหัวออกก้อยนะครับต้องดูนัดที่สามชี้ขาดกันนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับคู่ดึกห้าทุ่มเนเธอร์แลนด์ก็ แหมอุตส่าห์ออกนำ ไปตั้งแต่ไก่โหเลยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ใครจะไปคิดว่าเอกวาดอร์ครึ่งหลังกลับมาก็ สามารถตีเสมอ ได้ก็เนี่ยมันสไตล์เนเธอร์แลนด์บางทีแล้วมันก็ นะ ยุคนี้ เราเราดูเนเธอร์แลนด์ยุคนี้ต้องบอกว่า <laughs> มันยังไม่ถึงขั้น ยุค ที่เขาเรืองอำนาจอ่ะเออมันมีนะยุคหนึ่งที่ยุคเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์เนี่ยเขาเรืองอำนาจยุค สามทหารเสือใช่ไหมครับ อ่าอะไรอะ มาโกแวนบาสเทน แฟรงค์ไลการ์ดและก็รุดกุลิตใช่ไหมครับ โอ้ยุคนั้นต้องบอกว่าเป็นเจ้ายุโรปนะครับแต่ยุคนี้ก็เอาละมันมันชื่อชั้นมันก็ยัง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 ต้องลุ้นกันอีก เหมือนกันนะครับยังยังไม่มีใคร การันตีว่าได้เข้ารอบหรือตกรอบ แน่นอนนะครับ สี่คู่คืนนี้นะครับ ตุนิเซียออสเตรเลีย โปแลนด์ซาอุดิอาระเบียนะครับ ฝรั่งเศสเดนมาร์ก แล้วก็คู่สุดท้าย ตีสองอาร์เจนตินากับเม็กซิโกนะครับ ดูยาก บอกเลยว่าฟุตบอลปีนี้ นับถึงนาทีนี้ ไม่มีใครกล้าชี้ชัดฟันธงว่ามันจะออกมาหน้าไหนไปได้ทุกหน้านะครับ ก็นึกดูสิครับตุนิเซียออสเตรเลีย โปแลนด์ซาอุดิอาระเบีย ฝรั่งเศสเดนมาร์ก อาร์เจนตินาเม็กซิโกนี่ต้องบอกว่าสี่คู่นี้ เบียด ออกได้ทุกหน้านะครับ แล้วก็ เผลอๆอาจจะมี ทีมเต็งทีมยักษ์ใหญ่ตกรอบก็ได้คืนนี้ <laughs> ใครจะไปรู้นะครับก็ ฟุตบอลเนี่ยมันมัน เรียกว่า วันดีมันก็ดีแหละวันวันออกทะเลมันก็ออกทะเลดูตัวอย่างอังกฤษเป็นต้นนะครับ หรือ ทีมที่คิดว่าเละเทะมาแล้วนะครับอย่าง ทีมชาติอิหร่าน <laughs> ที่ไปแพ้อังกฤษมาหกประตูต่อสองอีกวันหนึ่งแก้แค้นทีมในเครือจักรภพเวลเวลนะครับทีมเครือจักรภพอังกฤษนะครับเวลอัดไปสองเม็ดสองประตูต่อศูนย์นั่นไงนะครับก็มาดูแล้วกันนะครับคืนนี้ว่าตูนิเซียออสเตรเลียจะออกมายังไง อันนี้ก็สูสีมากนะครับโปแลนด์ซาอุดิอาระเบีย ก็ ชั่วโมงนี้ซาอุดิอาระเบียก็ <laughs> ไม่ใช่ซาอุดิอาระเบียแบบที่เขาเราเคยรู้จักแล้วเพราะว่า โบ รัศมีเปล่งปลั่งนะครับ ส่วนฝรั่งเศสเดนมาร์กนี่มันแหมบอล เคย เคยคุ้นเคยกันเรียกว่าคุ้นคุ้นเคยแล้วกันแม้ว่าในอดีต หรือผลงานที่ผ่านมาฝรั่งเศสจะดูขี่ๆหน่อยแต่ว่าจังหวะที่เดนมาร์ก พลิกๆนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับสำหรับฝรั่งเศสนะครับ อาร์เจนตินาเม็กซิโกก็เช่นกันนะครับโซน อเมริกาใต้ละตินอเมริกาอเมริกากลางอเมริกาเหนือโซนเนี่ยเขา เขาทันกันนะผมว่า เชิงบอลมันเห็นกันอยู่นะครับก็สนุกน่าจะเป็นคืนที่สนุกอีกคืนหนึ่งนะครับ เอา มีโอกาสมาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ยังไงก็ วันนี้วันเสาร์เนาะเอายังพอได้อยู่แต่ก็ยังไงก็ไม่ไม่ลืมที่จะต้องดูแลสุขภาพโอ้ง่วงนอนนะครับ ตอนตอนนี้เนี่ยเบลอกันไปหมดแล้วว่าคู่ไหนเป็นคู่ไหนแล้วมันโอ้มันเต็ด มันเป็นช่วงเวลาที่ ไม่ยอมให้เราได้พักอ่ะ <laughs> คือคือถ้ามันเป็นช่วงเวลาที่มันทิ้งๆไปเลยนะห่างๆกันไปเลยนะเราก็คงไม่ไม่สนใจแต่นี่มัน แหมมันช่วงเวลาที่เรา มัน พอได้เราก็เลยเขาเรียกว่าอะไรเขย่งนิดหน่อยก็มาดู สรุปก็คือง่วงนอนนะครับ <laughs> เอาดูแลสุขภาพนะครับผมวันนี้อัปเดตเพียงแค่นี้พรุ่งนี้มาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งว่า ทีมไหน <laughs> จะตามเจ้าภาพเจ้าภาพจากกาตาร์ ตกรอบนะครับเอา ยังไงก็ เราก็ยัง หนุนเมสซี่นะยังไงก็ยังอยู่อยากให้อยู่ต่อนะครับเอาติดตามนะครับผมยินดีที่ได้พบกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ